สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมีหนังสืองานหนังนะคะมาเปิดให้ดูนะคะ ทีนี้ก็มีหนังสือเล่มนี้ก็จะมี pattern นะคะ นี่ pattern ก็จะมี2ชิ้น pattern เขาก็จะเป็นเส้นเส้นที่ว่าเป็นสีสีนะคะ เป็น pattern ขนาดชิ้นงานจริงค่ะ เท่าชิ้นงานจริง นี่นะคะ บางทีมันจะมี pattern ที่ว่า ซ้อนกันอยู่นะคะ ตามเส้นเขาก็จะซ้อนกันอยู่ก็จะเป็นสีต่างๆ แล้วเวลาที่เรานำไปใช้งานนะคะเนี่ย อย่างสมมติว่าเราจะทำชิ้นนี้เราก็สังเกตแค่สีนะคะ สีเหลืองแล้วก็กดรอยลอกลายตามนี้เลย เนี่ยสีเหลือง นี่นะคะ ของเขาก็จะเป็นมีหลายชิ้นนะคะ ที่จะมี2ชิ้น แล้วก็อันนี้อีกก็จะเป็นชิ้นที่3ดูที่สีเดียวกันนะคะ ถ้าสีเดียวกันอันนั้นก็คือ จะเป็น ชิ้นงานเดียวกันค่ะ ทีนี้ เราก็จะมาดูหนังสือนะคะ หนังสืออันนี้จะเป็นกระเป๋าถือนะคะ สีออกดำๆ เปิดให้ดูทีละหน้านะคะ ถ้าลูกค้าสนใจหนังสือเล่มนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook Sewing Room นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อชิ้นส่วนของผืนหนังนะคะ บนตัวสัตว์นะคะ ก็จะมีชื่อเรียก แต่มันเป็นภาษาจีนหรือไต้หวัน อันนี้ ไม่เข้าใจนะ เราก็ผ่านไป อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือค่ะที่ในเล่มนี้ใช้นะคะ อันนี้จะเริ่มเข้าเรื่องก็คือการ ใช้เข็มกับด้ายเย็บหนัง เขาจะใช้เข็ม2เล่มนะคะ อันนี้การขัดขอบ การลงสีขอบนะคะ ตัวที่ใช้ทำสีขอบจะเป็นทาสีขอบก็จะเป็นตัวนี้ อย่างบ้านเราบางทีก็จะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นอันนั้นก็ได้ค่ะ ไล่ทาสีไป เดี๋ยวโอกาสหน้าจะหาสี ของสีทาขอบของเมืองนอกมาขายให้นะคะ เพราะว่ามีอาจารย์ท่านนึงท่านรีวิวไว้ว่า สีของเมืองนอกนั้นใช้ดีกว่าสีของเมืองไทยนะคะ ทาแล้วขอบนูน นี่ก็จะเป็นรูปแบบที่หนังสือเล่มนี้สอนนะคะ เป็นรูปแบบกระเป๋า อันนี้จะเป็นกระเป๋าสะพายนะคะ สะพายไหล่ ปากรูดแบบนี้นะคะ จะไม่มีซีป จะเป็นปากรูด เนี่ย ชิ้นงานที่เขามาใช้มาทำนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำแล้วนะคะ ก็จะตัดหนังชิ้นหนึ่ง แล้วก็วัดระยะ แล้วก็เจาะรูด้วยตัวตู่ เนี่ยนะคะ แล้วก็ทาสีที่ขอบ เย็บแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นขั้นตอนวิธีการทำ เนี่ย ดูตามพอเข้าใจเนาะ เราอ่านไม่ออกเราก็ดูภาพเอา เพราะว่าเขาก็จะถ่ายรูปวิธีการทำค่อนข้างละเอียดแล้วก็ชัดเจนอยู่ นี่ก็จะเป็นกระเป๋าสะพายค่ะ ใบเล็ก น่าไว้ใส่กล้องนะคะ แต่ใบเนี้ย นี่เขาก็จะบอกชิ้นส่วนว่า กระเป๋าใบนี้นะ ก็จะใช้ชิ้นส่วนอะไรบ้าง แพทเทิร์นขนาดจริงก็ อยู่ในแผ่นพับนี้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีการทำ อธิบายด้วยรูปถ่ายจากการทำงานบนชิ้นงานจริงนะคะ นี่ กระเป๋าที่รูปเดียวกับปก สวยเนาะ ถ้าเปิดให้ดูเร็ว ถ้าลูกค้าดูไม่ทันก็ย้อนกลับดูวิดีโอตั้งแต่แรกได้นะคะ แต่ถ้าต้องการแบบดูแบบชัดๆเลยอ่ะ สั่งซื้อหนังสือนะคะ เอาไปดู นี่เป็นกระเป๋าเป้นะ ด้านในมีช่องใส่ของด้วย แล้วมีดามด้วย ไม่ให้ กระเป๋าเข้าหากันนะ อันนี้ก็จะอธิบายชิ้นส่วนที่กระเป๋าใบนี้ต้องใช้ โอ้เท่มากอ่ะ ผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ได้ ยิ่งผู้หญิงใช้ยิ่งเท่มากเลย บางทีเราดูด้วยภาพอ่ะ ดูจากรูปภาพชิ้นงานนะ เราก็อาจจะ นึกไม่ออก เอ๊ะ มันเย็บยังไงบ้างนะ อะไรเงี้ย แต่พอเราได้เปิดดูแล้วอะ เราก็รู้สึกว่า เออ อ๋อเลยอะ อ๋อ มันทำอย่างนี้เอง อะไรอย่างเงี้ย สวยนะคะ หนังสือเล่มนี้มีชิ้นงานสวยด้วย สวยมากอะ เป็นกระเป๋าเป้ อันนี้เป็นกระเป๋าใส่เหรียญใส่บัตรนะคะ นี่ชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้ กระเป๋าใส่เครื่องเขียน หนาเนาะ มีหลายหน้ามากเลย หนังสือเล่มนี้ เป็นภาพสีทุกหน้า สอนจากภาพจริง มือใหม่ทำได้ค่ะ หนังสือเล่มนี้ อันนี้จะเป็นกระเป๋าปากเขาจะเป็นใส่โครงลวดนะคะ นี่ กระเป๋าสะพาย ใส่เอกสาร ใส่หนังสือไปโรงเรียนนะคะ ไปมหาลัย วิธีการทำสาย นี่จะเป็นกระเป๋าเป้เนี่ยสวยอ่ะ กระเป๋าเป้แบบของผู้หญิงอ่ะ เป็นกระเป๋าเป้ปากรูดนะคะ ด้านข้างจะมีช่องใส่ของด้วย สอนละเอียดอยู่นะคะเนี่ยเฉพาะแค่ ตัวสายเขาก็ ถ่ายให้ดูตั้งหลายรูปภาพละ นี่เจาะรู อ๋อเย็บ รอบๆนะคะ เพื่อป้องกันการยืดการอะไรแบบนี้ นี่หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูว่ามีกี่หน้า 157 หน้าหนานะคะ เล่มนี้ น้ำหนักประมาณเกือบกิโลอ่ะ แล้วก็จะมี pattern 2 แผ่น pattern ขนาดจริง โอเค ฝากไว้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจหนังสือเล่มนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook Sewing Room นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ